สวัสดีครับพบกันดูนะครับกับช่อง Know Name สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิก Know Name ทุกๆท่านพอเป็นยุโรปมือ2เนี่ยยี่ห้อ BMW เนี่ยคนก็จะหาซีรีส์5ดีเซลซีรีส์3ดีเซลไม่ว่าจะเป็นโฉม E90 F10 หรือ F30 โฉมนี้วันนี้ดุกมาพร้อมกับ 320D M Sport ปี 2014 นะครับรถมือเดียวนะฮะไมล์แค่ 66,000 นะครับสภาพสวยๆชุดแต่งรอบคันไมล์น้อยมากๆราคาแค่ 1,199,000 ครับผม 1,199,000 ได้รถมือเดียวเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าสภาพเป็นยังไงบ้างรายละเอียดเป็นยังไงครับ มาดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่าครับผมนะวันนี้อาจจะมีเสียงลมเข้าบ้างนะครับลมค่อนข้างแรงแต่แดดก็แรงพอดูนะฮะ โอเค ด้วยความที่ว่าเป็นที่เปิดฝากระโปรงแบบดึง2ชั้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเสียเวลาหาตัวล็อกนะครับจับตรงไหนก็งัดขึ้นได้เลยห้องเครื่องใสๆนะครับผม ไม่เคยมีประวัติอุบัติเหตุหนักนะครับ คลีนเลยนะครับ คันนี้ก็แน่นอนครับเครื่องดีเซล 2,000 Twin Power Turbo นะครับก็เทคโนโลยีเทอร์โบของ BMW เนาะเครื่องของรุ่นนี้มีเทอร์โบ 1 ลูกนะครับมาพร้อมกับเกียร์ Steptronic 8 speed แบบไฟฟ้านะครับสภาพห้องเครื่องสวยๆนะครับ แรงประหยัดนะครับประหยัดน้ำมันมากๆจริงๆนะครับผมสำหรับเจ้าดีเซล ของทั้ง BM และ Benz เลยอะใช้คำว่าของ2เจ้านี้ ประหยัดน้ำมันสุดๆคนก็เลยหากันเยอะนะครับนะเพราะมัน ถูกใจตอนเวลาเราเติมน้ำมันเนาะ โอเคครับเดี๋ยวไปดูออปชันรอบคันกันนะครับครับผมมาดูออปชันรอบคันกันบ้างวันนี้ลมแรงนิดนึงนะครับก็อาจจะมีเสียงลมเข้าไปสักหน่อยนะฮะพยายามแก้แล้วนะครับผมไม่ว่ากันเนาะ คันนี้ได้เป็นสีพิเศษนะครับซึ่งเป็นสีที่ดุ๊กชอบมากมันเรียกว่า Estoril Blue นะครับผมเป็นสีน้ำทะเลของหมู่เกาะหนึ่งนะครับผมโอเคไฟหน้าเป็นไบซีนอนนะครับเปิดปิดออโต้ปัดน้ำฝนออโต้นะฮะแล้วก็พร้อมไฟตัดหมอกเนาะ รุ่นนี้จะมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันยังไม่มีกล้องมองหลังชุดแต่ง M Sport รอบคันด้านหน้าก็เป็นกระจังหน้าพร้อมโลโก้นะฮะ สภาพสีสวยๆครับผมนะ ล้อก็จะเป็นลาย 5 ก้านคู่ล้อ M นะฮะ โดยที่ว่ารุ่นนี้เนี่ยยางหน้ากับยางหลังไม่เท่ากันนะครับผมยางหน้าไซส์ 225 45อ้าวลืมบอกไปล้อเป็นขอบ 18 นะครับ ถ้ายางหลังจะเป็นไซส์ 255 นะครับผมยางหลังจะกว้างกว่านะครับ แล้วก็มี badge M ด้านข้างแบบนี้นะครับ ครอบกระจกแต่งนะครับพร้อมไฟเลี้ยวด้านข้างนะฮะก็ครอบกระจกทรง M เนาะ นี่ครับ สีสวยๆตรงเสา B ก็จะเป็นสีดำเงาถ้าเป็นรุ่น Luxury ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ ดูสภาพสีโดยรวมกันนะครับ ยางที่ได้ไปเป็นปี 2018 นะครับดอกยางยังดีนะฮะ แต่ใช้ไปสักพักนิดนึงก็เปลี่ยนนะครับก็จะปลอดภัยยิ่งขึ้น ไฟท้ายทรง L shape นะครับ มี ducktail มาให้นะครับแบบคาร์บอนนะฮะ รุ่นนี้ก็เป็นแบบ เตะเปิดแล้วแต่ยังเตะปิดไม่ได้นะครับตรงนี้จะเป็น badge 320D กันชนหลังทรง M นะครับท่อไอเสียออกล่างซ้าย ลองเตะเปิดดูนะครับพกกุญแจไว้กับตัวแล้วก็สวิงเท้าใต้กันชนขออนุญาตนะครับ อาจจะไม่สุภาพแต่มันเป็นวิธีของมันนะฮะ โอเคช่องเก็บของด้านหลังก็เรียบร้อยดีนะครับผม คันนี้เตะเปิดแต่ว่าปิดก็ยังต้องเป็นแมนนวลนะครับ ลงมาลักษณะนี้ เดี๋ยวไปดูในรถกันดีกว่าครับผม รถคันนี้เป็น smart key นะครับที่ BMW เรียกว่า Comfort Access ก็ สามารถล็อกหรือปลดล็อกได้จากการสัมผัสมือจับนะครับ เราก็จะเห็นจากตรงนี้เนาะเอาไว้ล็อกรถนะครับ แค่แตะนะฮะตึ๊บนี่ ก็คือล็อกรถนะครับสำหรับการปลดล็อกก็แค่ล้วงมือเข้าไปนะครับลักษณะนี้ นี่ก็จะปลดล็อกแล้วนะครับ โอเคเรามาดูกันนี่ภายในรถก็จะตกแต่งด้วย หนังสีดำนะครับกับแถบอลูมิเนียมนะครับอันนี้เป็นลายหกเหลี่ยมละนะฮะถ้าเป็น E90 คลิปที่แล้วก็จะเป็นลายห้าเหลี่ยมนะครับ สวิตช์ต่างๆสภาพสมบูรณ์นะครับผม แล้วก็มาดูนะครับเบาะ memory นะฮะนี่ ก็มีทั้งด้านหลังนะครับแล้วก็มี ในส่วนของ รองต้นขานะครับที่ปรับได้ นะครับ ถัดมาก็จะเป็นไฟสไตล์ BM นะครับ ก็เป็นบิดๆแบบนี้เนาะ ไฟออโต้นะครับผม แล้วก็ ตัวนี้ปรับความสว่างหน้าปัด ตัดหมอกหน้า fog lamp ด้านหลัง โอเค ให้ดูสภาพโดยรวมก่อนนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปนั่งในรถกันดีกว่าครับผม
ครับเข้ามานั่งในรถกันแล้ว กุญแจนี่กุญแจเขาจะเป็นทรง อ้วนแล้ว รุ่นก่อนหน้านี้จะเป็นทรงผอมๆแบนๆใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้า M Sport เขาจะคาดแถบสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ โอเค พกกุญแจไว้กับตัวแล้วก็กดสตาร์ทได้เลยครับผมที่ปุ่มด้านซ้ายนะฮะ เดี๋ยวปรับความแรงแอร์ลงนิดนึงนะครับ โอเค เลขไมล์ 66,000 นะครับ เข้ามาก็จะเจอกับพวงมาลัยทรง M Sport แบบ ทรงเล็กนะครับ นี่สปอร์ตสุดๆนะครับ ตัวมือจับพวงมาลัยหุ้มหนังอ้วนๆนะครับ กระชับมือ แล้วก็มี paddle shift มาให้นะครับ ปุ่ม Cruise Control นะครับ แล้วก็ Voice Command กับเพิ่มลดเสียงต่างๆนะครับ ปัดน้ำฝนอยู่ขวามือนะฮะ แล้วก็ ไฟเลี้ยวอยู่ซ้ายมือ นะครับ ด้วยความที่รีวิวสลับไปสลับมาสำหรับญี่ปุ่นยุโรปยุโรปญี่ปุ่น ทุกวันนี้ขับรถตัวเองเปิดผิดหมดแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวปัดน้ำฝนเด้งขึ้น จะปัดน้ำฝนติดไฟเลี้ยวนะครับพวงมาลัยเป็น Servotronic นะครับ ปรับน้ำหนัก ความหนักเบาตามความเร็ว กระจกมองข้าง กระจกมองหลัง ตัดแสงอัตโนมัติ หมดปัญหาเวลาเจอรถกระบะยกสูงตามท้ายนะครับ iDrive นะครับ ก็เป็นจอใหญ่พร้อม Navi ด้านล่างก็จะเป็น Air Digital 2 โซนนะฮะ แล้วก็ปุ่ม iDrive แบบ Touch ก็คือ Zoom in Zoom out อย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็เขียนตัวหนังสือได้นะฮะ เกียร์ 8 speed นะครับ Steptronic คือคันเกียร์ของ M Sport เขาจะเป็นทู่ๆแบบนี้นะครับ ถ้าแบบ standard เขาจะเป็นทรงสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนนะครับ เป็นปรับ manual ได้ตรงนี้ก็ได้ ที่พวงมาลัยก็ได้นะฮะ มีโหมดการขับขี่ให้ 4 โหมดนะครับ ก็คือ ให้ดูที่หน้าจอดีกว่านะครับ Sport Sport Plus นะครับ แล้วก็ Comfort คือโหมด Standard นะครับ ส่วน Eco Pro ก็เป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะครับ ก็เห็นลูกค้าหรือ เพื่อนๆใช้กันก็มีแค่ Comfort กับ Sport 2 อย่างนะครับ Sport Plus จะไม่แนะนำให้ใช้เพราะเขาปิด traction นะครับ มันทำให้รถสไลด์ได้ นะฮะ เอาไว้ ขับในสนามหรือขับสนุกสนุกในลานกว้างๆจะดีที่สุดนะครับ โอเค ดูกันเบรกมือเป็นแบบดึงๆนะครับ ตามสไตล์ F30 นะฮะ ช่องเก็บของตรงที่วางแขนนะครับ สภาพเบาะนะครับคนนั่งก็รอยยับก็น้อยมากๆครับผมตามเลขไมล์นะฮะ ช่องเก็บของด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นฝาปิดช่องใส่แก้วน้ำนะที่ใส่ขวดน้ำนะครับก็เอามาเก็บกันไว้ในนี้นะฮะ โอเค นะครับ สำหรับเจ้า F30 320d M Sport คันนี้นะครับแน่นอนแหละได้สวยนะครับแล้วก็รถ ยังไม่ดูล้าสมัยนะครับด้วยการดีไซน์แต่ที่สำคัญเลยก็คือมันประหยัดน้ำมันมากๆพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกถึงได้หา BM Diesel มาใช้กัน นะครับผมแล้วตอนนี้ช่างข้างนอกก็เยอะเนาะเราไม่จำเป็นต้องซ่อมศูนย์ไง service มันก็ถูกลงได้รถ BM นะครับได้ความประหยัดได้ Image ได้ความปลอดภัยแบบยุโรปเดี๋ยวลองไปนั่งหลังกันครับว่าเป็นยังไงมานั่งด้านหลังกันแล้วนะครับ สำหรับ F30 เนี่ย นะครับก็คือเขาทำให้ body ใหญ่ขึ้นมันก็เลยได้ที่นั่งหลังที่สบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูนะฮะระยะห่างจากเข่าถึงเบาะนะครับ ด้วยความสูงเดิมของดุ๊กซึ่งมันไม่สูงไปมากกว่านี้อีกแล้วมีแต่จะอ้วนขึ้นนะฮะ173เนี่ยระยะเข่าถึงเบาะหน้าก็ เกือบ20 เซนนะครับใช้คำว่าก็นั่งสบายมากขึ้นนะครับมีช่องแอร์ด้านหลังให้มีปลั๊กจุดบุหรี่ให้นะครับผมเผื่อเสียบชาร์จ power bank นะครับอะไรต่างๆนะฮะ ด้านข้างประตูมีช่องใส่แก้วน้ำให้นะครับ สภาพเบาะหลังคันนี้ ที่เสียบเอกสาร ชอบดูตรงนี้แหละยางยืดสมบูรณ์ดีครับ นะฮะสมบูรณ์ดีนะฮะ เบาะ ไม่มีฉีกขาดนะครับ มียับนิดหน่อยตามการใช้งานมีม่านหลังไฟฟ้าให้นะครับนี่ เจ้าแท่งดำๆนี่แหละ จุดยึดเบาะเด็ก2จุดแล้วก็นี่ครับ ที่วางแขนนะครับพร้อม ช่องใส่แก้วน้ำนะครับแบบนี้นะฮะ สภาพสวยๆครับ ไมล์น้อยๆราคา 1,199,000 1,199,000 เดี๋ยวไปสรุปกันดีกว่าครับว่าเจ้า F30 Diesel M Sport คันนี้เนี่ยประหยัดน้ำมันสุดๆ ไมล์น้อยๆเนี่ยมันเหมาะกับใครบ้างครับครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับเจ้า F30 320D M Sport คันนี้เนาะได้สีพิเศษนะครับเฉพาะรุ่น M นะฮะได้ชุดแต่งรอบคันนะครับแบบ M Sport เนาะภายในตกแต่งสีดำอย่างที่ดูกันไปนะครับสภาพสวยๆ ไมล์น้อยๆแค่ 66,000 รถมือเดียวด้วยทวนกันนิดนึงปี 14 นะครับเลขไมล์ 66,000 ราคา 1,199,000 ครับเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผมนะโอเคมาดูกันดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครบ้างใครที่หา BM Diesel แล้วก็เลขไมล์น้อยๆหวังว่าคันนี้น่าจะถูกใจนะครับใช้งาน2คน4คนกำลังดีนะครับ 2-4 คนนะฮะดูแลง่ายนะครับไม่จุกจิก แล้วก็อู่นอกก็เยอะแล้วสำหรับ BMW ตอนนี้นะครับ service ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับผมสำหรับใครที่มอง
ญี่ปุ่นราคาล้านต้นนะครับ ลองเอาเจ้านี่ไปเปรียบเทียบดูก็ได้นะครับผมได้ feeling ที่แตกต่างกัน สนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้ครับผมตามลิงก์ไลน์ที่เราได้ลงไว้ QR code หรือแน่นอนครับด่วนที่สุดโทรมาได้เลย น้องแจมรอรับสายอยู่ คันเดิมเรารับ turn นะครับ แล้วก็ คลิปหน้าจะเป็นยี่ห้อไหน รุ่นอะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาด การอัปเดตรถใหม่นะครับผมพร้อมทั้งเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน Know Name กันด้วยนะครับ วันนี้ทุกขอตัวแล้วครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ